มองเห็นไหมฮะนะนั่นคือบอสนะฮะ บอสตัวเป้งนะฮะตอนนี้ผมมี ปืนคู่ใจมาหนึ่งกระบอกแล้วก็ จะมาลองสดกับบอสดูนะฮะ ขั้นแรกก็เคลียร์ลูกน้องก่อน โอ้โหไม่ตาย โอ้ยื่นไม้ยื่นมือมาทำไมเนี่ย โอ้ยโดนกล่องโดนกล่อง หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ ด้อมด้อมมองมองด้อมด้อมมองมอง ดูของก่อนดีกว่า ได้ยินเสียงแต่ไกลเลย เราลองก่อนครับ โอ้โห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  โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตกใจหมด เหลือตัวเดียวเดียวได้แล้ว แกทำอะไรฉันได้ไอ้บอสนางโง่เงียบก่อนได้ปะเนี่ย เงียบก่อน ตอนนี้ก็ลูกน้องเคลียร์หมดแล้ว กี่ลูกดีนะดูกันว่าใช้กี่ลูกนะฮะผมใช้แม็กเต็มไปเลยลองลุยกับบอสดูสวัสดีครับสวัสดีครับ 3 4แค่1แม็กนะฮะแค่30นัดเท่านั้น ก็จะการบอสทหารโหด ผู้เปลืองผ้าด้านบนได้แล้วฮะ หรือว่าชุดครึ่งท่อนนะฮะท่อนล่างนะ drop อะไรมา ก็ ที่เก็บเสียง แล้วก็ปืนสุดเจ๋ง ปืนอะไรเนี่ย โอ้โหสุดเจ๋งเลย ของเต็ม สร้างกล่องดีกว่า มาสร้างกล่องกันนะครับ การสร้างกล่องก็ไม่ยากอะไรขั้นต้นก็ต้องมี อุปกรณ์ก่อนนะฮะอุปกรณ์แล้วก็ไม่ยากเย็นก็มี เลื่อยนั่นเองหรือเป็นขวานก็ได้นะฮะ แล้วถ้าอยากให้เร็วขึ้นก็ต้องมีเลื่อยมือขึ้นมาหนึ่งอัน เวลาสร้างก็ง่ายๆเลย แค่ใช้ไม้กระดาน7แผ่น แล้วก็ใช้กิ่งไม้3กิ่งแค่นั้น เราก็ได้กล่องออกมาแล้วเอ้าเราอยู่ไหน บ้าไปแล้วอยู่ในนี้นะฮะ นี่เราก็ได้กล่องมาแล้วก็มาตั้งในที่ที่เราต้องการ ปุ่ง ไว้เก็บของครับ ทีนี้ก็สบายละ มีกล่องใช้ กิ่งไม้เยอะไปปะเนี่ย ปืนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก เก็บลงกองไปแล้วกัน ไม่ได้ใช้จริงๆนะเรา ใช้ ปืนกลก็พอละใช้สไนก็ยังไงอยู่ มันหนักนะฮะ ผมก็ได้ ปืนใหม่มาด้วย เจ๋งเก็บอุปกรณ์แต่งด้วย เก็บ โอ้ยหนักหนักหนัก ขึ้นด้านหน้าขึ้นด้านข้างทำไมเนี่ย เอา กล้องอะไรเนี่ย โอเคนะหาที่วางปืนก่อน เราจะเอาปืนที่เราได้มาใหม่ มาแต่งดูนะฮะสุดยอดเลยฮันนี่แบล็กเกอร์ โอ้โห สวยงามทีเดียวนะฮะ สวยเลยบอกตรงว่าสวยเลย นะฮะ ติดไฟฉายด้วยเอา อุปกรณ์แต่งปืน มีพอดีเลย แต่งจะสวยขึ้นหรือแย่ลงเนี่ย โหตอนนี้เราก็มีปืนเท่มาแล้วนะฮะ มาดูบอสอีกที่หนึ่งนะฮะเมื่อกี้เราไปตะลุยที่สะพานมาแล้วฮะก็ได้ปืนเจ๋วๆมาหนึ่งกระบอก ตอนนี้เรามาดูบอสอีกตัวหนึ่งอยู่ค่ายทหารก็มีตรงเกี่ยวกับทหารแหละก็จะมีบอสนะฮะสำหรับค่าย PEI ก็มี สะพานขาดแล้วก็ตรงค่ายทหารนี่แหละ ที่มีบอสอยู่ซึ่งก็ได้ยินเสียงคำรามของเขาแหละ มันไม่รู้ว่ามันหิวข้าวเลยหรือเปล่านะ โอ้โหอยู่ใกล้ๆแล้วนะ นี่ก็กำจัดริ้วล้อก่อน เข้าไปใกล้เขาหน่อย ตัวนี้ยิงดูว่าตัวนี้ยิงกี่นัดนะฮะนี่ยิงไปแล้วหนึ่ง อู้จะโดนไปใน2 3 จับไป26 นัดนะฮะ ปกติใช้ 30 นัด เดี๋ยวที่ว่าเขาจะ โอ้โหล่วงเลยแรงกว่าว่ะ ไม่เอา กล้องคูณ8ตัวเดียวกันปะวะ ตัวเดียวกันนะฮะ ทิ้ง ก็ รู้สึกว่าปืนนี้จะแรงกว่านะฮะ ถึงมันจะดูสั้นแต่มันก็แรงกว่า ฟันธงแล้วว่าแรงกว่านะฮะ แรงกว่าตัวนี้นะ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว โอเคละ บอสตัวนี้ไม่ได้ drop ของอะไรให้เรามากมายเลย ได้นิดหน่อยมานะฮะ แล้วก็ถือว่าการฆ่าบอสเนี่ย ก็ปืนที่ drop จากบอสเนี่ยก็ต้องเจ๋งกว่าอยู่แล้วนะ ที่ไหนก็เหมือนกัน คล้ายๆเป็นของหายากนะฮะ ฆ่าไม่รู้กี่รอบหรอกถึงจะได้ ปืนเจ๋งๆมาสักกระบอกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ของเจ๋งๆมา ตอนนี้ก็ อาจจะเจอนะฮะ บอสก็พยายามมาหากันแล้วก็ดักจุดเกิดมาให้ได้ฮะ ใครได้ก่อนก็ รับของรางวัลดีๆไป โอ้ เจอกระสุน มีไหม โอเค เที่ยวเตร่พอละ กล่องก็สร้างให้ดูแล้ว แล้วก็ บอสก็ล่าทั้ง2ตัวนะฮะ อาจจะมีตัวอื่นอีกก็ขี้เกียจหาไม่เคยเจอที่อื่น เจอแค่2ที่นี่แหละ หวังว่าที่อื่นคงไม่มีมั้ง ตอนนี้ผมก็อยากได้หมวกนะ หมวกเขียว ตอนนี้ยังไม่มีให้เลย ก็เซ็งๆอยู่เหมือนกัน อยากได้หมวกเขียว แต่ไม่เคย drop ให้เลย ดูดิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ อาวุธคู่กายฮะ แค่หมวกก็ยัง มีหมวกดีใส่ได้หมวกเขียวนะ จะได้เท่ๆกันไป ผมไม่ได้ไปหาที่เมือง ที่เกาะไง ก็เลย หาเก็บไว้แถวนี้แหละ ของ เน้นการฆ่าบอสด้วยนะฮะ ดูของเจ๋งๆที่มันไม่มี drop ตาม เมืองทั่วไปฮะ จะได้ของเจ๋งมาดูก็ได้ฮะ ตอนนี้ก็ได้ปืน ฮันนี่มานะฮะ โอเคแล้วล่ะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ สำหรับการรับชมนะฮะ กด sub กดไลค์ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่ชอบนะฮะ วิดีโอนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ